ยังเห็นวะท่านผู้ชม ยังเห็นว่ายังเห็นว่า เฮ้ยกูโดนละกูโดนละ เฮ้ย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  ท้าทายเอานะอุ้ยโดนไปหนึ่งตับ นายไปช่วยเพื่อนเลยโอ้โหเรามาฮิวกันตรงนี้จะดีเหรอโอ้โหเรียบร้อยขอบคุณมาก โอ้โหขอบคุณเพิ่มความตื่นเต้นเฮ้ยมึงบังกูทำไม มึงบังกูทำไม มึงบังกูทำไม เก่งมาก เรามี killer สองคนนะครับ Holy motherfucker พับไม้ เออนั่นแหละงามไส้เออ เออเรียบร้อยครับ อู้อ่า ดูโอเลยมึงเอ้ย เฮ้จริงจัง จริงจัง ไปแล้วไปแล้วพระเอกสอง save สอง save คนนี้ก่อน ไปหนึ่งเนียเนีย เนีย เอ้ากูโดนได้ไงวะเนี่ยกูโดนได้ยังไงวะเนี่ย ด้วยความหนืดไม้ไม้ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม เอ้าแล้วท่านผู้ชม ไปบังบังให้หน่อย มันลงมาไหมน่ะ คนไม่มีว่ะไม่มีว่ะ
Surprise, motherfucker.
อู้หู motherfucker เอาตายเรียงตัวเกิดกรุ๊ปอะตรงนี้ตรงนี้ท่านผู้ชมเนี่ยจุดจุดสปอร์ต
Okay.
อู้หูมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วมันมาตรงนั้นแล้วชิบหายตัวใครตัวมันชิบหายตัวใครตัวมัน เอาไอเนี่ย ด่านอะไรสักอู้หูรู้เรื่องท่านผู้ชมอย่าคิดที่จะมอง อย่าคิด อ่าอ่าเล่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  เฮ้ยเกียร์หนึ่งเฉย สับเกียร์หนึ่งเฉย โอ้โหสับเกียร์หนึ่ง ไปท่านผู้ชม เนียนไหมเนียนไหม เนียนอยู่ เนียนอยู่ เนียนอยู่นะ ก็ถือว่าเนียนอยู่นะ ผมยังไม่ช่วยนะครับคณาวุฒิคณาวุฒิมาทำไมตรงนี้คณาวุฒิ อุ้ยก็เนียนก็เนียนเหรอวะเนี่ยนี่กูเนียนอยู่เหรอ อุ้ยสายเฝ้าครับท่านผู้ชมเราเจอสายเฝ้าว่ะ เกินไปว่ะ ก็ได้เหรอเนี่ย นี่กูก็ได้เหรอวะเอาครับท่านผู้ชมช่วยแล้ว มามา body block body
お前はもう死んでいる。何？
เอา โอ้โห หนี ได้หนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งทีช่วยเพื่อน เอาชิบหายเอ้ย ไอ้เนี่ยมาบังทำไมวะ ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเสียงมันมาใกล้แล้วท่านผู้ชม
โอ้โห
อุ้ยไม่โดน
หลบไปเลย
ดุดโอ้โหมันยังโดนว่ะ เฮ้ยมาหลบกันตรงนี้เลย
ไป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 ก่อนนะก่อน ก่อน ก่อน
Holy motherfucker หุ่นเธอช่างสะบึ้มฮึมฮึมลืมลืมเหลือเกินจริงๆ หิวกันแบบ ฟาแฟดวะนี่ โอ้โหเธอช่างเย้ายวนเหลือเกินแต่ละคน ตีดิ ไม่ ไอ ไอ เนี่ยไป
เราว่าแล้ว
เราก็ยังชื่อ เออเอาดิ ส่องกันหน่อยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านผู้ชมหนึ่งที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 เอ้ยทำไมไม่โดนวะทำไมไม่โดนวะ
คนไม่ได้เลย
ได้อยู่
อยู่ตรงใกล้ๆอันนี้ด้วยนะ
ได้อยู่ อุ้ยทำไมไม่ได้วะ
Oh my God, who the hell
ท่านผู้ชม เฮ้ยตามหลักคือมันต้องได้แล้วนะใช่ไหม
cares?
เจออะไรเอ่ย อุ้ยเพื่อนเราเจอกุญแจ กุญแจ กุญแจ มันมาทางนี้ดิ
เพื่อน เพื่อนกำลังหมอบอยู่
อุ้ยโดนอู้โดน
โอ้ มีกุญแจไม่ใช่
คุกมัน ทำไมกูไม่ใจวะ
เนี่ย
จบ โอ้เขามาเอ้ย โอ้โห
Hello, cutie pie.
โอ้โห ดันกูเต็มที่เลยนะดันกูเต็มที่เลยนะ ท่านผู้ชมมาเจอผมแล้ว อุ้ยเอาดิเอาดิมา มาดิไป
เอาดีเอาดี
ไปไปยังไง ลงไป ไอ้เอ้ย
มีวันหนึ่งนั่งเมื่อมองฟ้าอยู่บนนภาเฝ้ารอเจมนิสบินเล่นในดวงนภาเธอดังแม่คะนิ้งชื่น